ไมด้เป็นนักบินมากูไม่ได้จับฉลากมาเป็นผู้พันนะกูฟังเสียงก็สนปืนเนี่ยกูฟังออกหมดกูเคยประท่าฆ่าศึกนะกูเคยเอาคนฆ่าแล้วใส่ถังเผานะไอ้ฮ่ากูฟังเสียงปืนออกแม้แต่ปืนไรเฟเนี่ยกูใช้หนึ่งร้อยปียุยี่สิบเอ็ดขวบนะกูจบสามปีเนี่ยกูรู้หมดไอ้ฮ่าพูดมัข้าบูทั้งนั้นไม่ใช่ฝีมือพลทหารนะนี่คือฝีมือพวกกระตูมึงนี่ต้องสอนทหารเลยอย่างงี้ ถ้ามึงหากเลลูกเลไปไเสนิทถม,มึงทำอย่างเงี้ยคนที่จะเห็นเนี่ยคือหมอหมูลเล็กหมอหมูเล็กมึงคนรับผิดชอบหนวยที่กูตบตหาหานี่ตอนนันแล้วครับนนมึงไม่<ๆ>ต้องกลดูแลดิชอกแม่เดิเอาดูมันทำใหม่ดิอว อันที่สองก่อนมาผู้พันสอนละเอ้โมกสิบผู้พันปีนรถสอนกลางสนามใช่เปล่าผู้พันสอนว่าไงทุกคนเอานิ้ยมาเนี้ยวางสอนว่าไงพูดพร้อมกันยิงปล่อยยิงผู้พันผู้พันตากประสบการณ์สอนไปหมดแล้วว่าต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะถ้ามึงยิงอย่างนี้เนี่ยปืนจะติดขัดแล้วปืนติดขัดอีกอันหนึ่งใส่ลูกสู่ไปไง ไอ้หก hey, สิบอะใส่ลูกสุกข,ขับมันจะยิงนัดเดียวกูวันสอนหมดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยกูสอนจนเสียงกูแหบหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงได้ไงปุ๊บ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 ไม่มาลองอู้ยเหี้ย oh, yeah. พันโทยมากันนี่เหี้ยไม่ใช่กูแค่มาหาเรื่องลูกน้องแล้วเมื่อกี้เราถังไอ้หากูบอกแล้วมันต้องวิ่งพร้อมกันปมดมันจะวิ่ง มันไม่ได้มีเซนนี่ละมึงอุ้ยโปูย่ยปืนเล็กแม่งอยู่นู่นราอาฐางไปถึง็นถึงนี่แล้วเข้อ,อพร้อมกันไปข้างๆนี่ไปขนาดนี้อัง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 เขาต้องไปขนาดนี้ไปมึงอุ้ยฟูดไอ้หาคอยร็อกพาไม่ทันเลยไม่มีเซนเลยว่ะเดี๋ยวรอบใหม่เดี๋ยวรอบใหม่ ผูพันจะต้องไปหากระสุนมาให้เองผู้จะต้องไปขอตามกู้พันอ้งางม,มาอีก M60 ไปขอเข้ามา M16 ก็ไม่ขอเขาา้มขเขามาอีกผูพันยอนเหนื่อยอีกทำวันแทันจะพักอีกวันหนึ่งทันจะพักรถใหม่ก็ไอ้ยี่มาพร้อมกันเล่ไอ้เนี่ยไอ้เยี่ยม,ะนะวยวมึงวิ่งววดไอ้เยี่ยออกไปเนี่ยไอ้หาใครไะตามมึงทันเฮ้ยมึงไม่มีเต้นเลยนี่หว่ายหาขุดกับเรือไปไหนมึงคนเดียวเนี่ยมึงคันคนเดียว ปีมือมึงคนเดียวที่คนใหม่หมดมือรัว